สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมหวาน เป็นเมนูขนมสาคูบัวลอย สูตรนี้แป้งนุ่มหนึบหนับ น้ำกะทิเข้มข้นอร่อยหอมมันหวานกำลังดี ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของสาคูกันค่ะ เตรียมเสร็จเราก็จะมาแช่เม็ดสาคูในน้ำกันเลยค่ะ ในวันนี้เราก็ใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารก็สามารถใส่ได้ตามความชอบค่ะ ส่วนสีที่เราใช้ในวันนี้เราก็ใช้เป็นสีเหลืองไข่นะคะ ก็ใส่ปริมาณได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบสีเข้มอ่อนประมาณไหนก็ให้จัดได้ตามความชอบค่ะ ในส่วนของเม็ดสาคูนะคะ เราใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม ก็ใส่น้ำเปล่าอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ ผสมเสร็จเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะไปทำสีอื่นต่อกันเลย สีต่อไปเราใช้เป็นสีชมพูเชอรี่ค่ะ ส่วนความเข้มอ่อนของสีก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอคนผสมเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะเทลงไปผสมกับตัวเม็ดสาคูค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็พักไว้ก่อน ส่วนเม็ดสาคูสีต่อไปเราจะไม่ใส่สีผสมอาหารนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปผสมแบบนี้ก็พอค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็พักไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะใช้เป็นเม็ดสาคูเม็ดเล็กสีเขียวแบบนี้ค่ะ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นสีผสมอาหารได้นะคะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้แช่เม็ดสาคูครบทุกสีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะแช่สาคูไว้ในน้ำแบบนี้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่สาคูครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเม็ดสาคูมาปั้นกันเลยค่ะ ในส่วนของเม็ดสาคูที่เราแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ก็จะมีลักษณะที่แห้งแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่มีน้ำเหลืออยู่นะ จากนั้นเราก็จะนำเม็ดสาคูมาปั้นกันเลยค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นแป้งบัวลอย อันนี้ก็สามารถปั้นได้ตามความชอบนะคะ ส่วนของเราก็จะปั้นชิ้นเล็กประมาณนี้ค่ะ เวลาทานจะได้ทานง่าย พอปั้นเสร็จเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะปั้นไปจนกว่าตัวเม็ดสาคูของเราจะหมดค่ะ ส่วนวิธีการปั้นแป้งเม็ดสาคู อันนี้ก็ปั้นไม่ยากนะคะ ให้เราหยิบขนาดขึ้นมาตามต้องการ เสร็จแล้วก็ให้เราบีบๆกำๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราคลึงเป็นลักษณะทรงกลมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นแป้งเม็ดสาคูเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเตรียมไปต้มกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปต้มสาคู เราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำเปล่าไว้สำหรับแช่สาคูกันค่ะ ส่วนน้ำที่ใช้ในวันนี้เราก็ใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา ใครจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้นะ เอาตามสะดวกที่มีเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนเดือดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำตัวแป้งลงไปต้มกันเลย ส่วนการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงนะคะ จากนั้นเราก็จะเทแป้งสาคูลงไปต้มรวมกันเลยค่ะ พอเทลงไปเสร็จในขั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้แป้งเซตตัวก่อน พอแป้งเริ่มเซตตัวเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ให้เราคนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใช้เวลาคนนานนะ คนพอไม่ให้ตัวแป้งติดกระทะก็พอค่ะ พอคนเสร็จจากนั้นเราก็จะต้มไปจนกว่าตัวแป้งจะสุกลอยตัวขึ้นมาค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ขอแนะนำนะ ถ้าน้ำไม่ร้อนเดือดอย่าใส่แป้งลงไปต้มเด็ดขาด เพราะจะทำให้เม็ดสาคูของเราเละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มแป้งสาคูจนสุกลอยตัวขึ้นมาหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะต้มต่อด้วยไฟกลางนะคะ ห้า นาที เพื่อให้แป้งของเราสุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะคนเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการกลับด้านแป้งค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มแป้งมาครบเวลาแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งของเราก็จะมีความสุกใสเงาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็นำตัวแป้งไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนของตัวสีก็สวยกำลังดีนะคะ ใครที่ชอบเข้มหรือว่าชอบอ่อนมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มปรับลดในส่วนของสีผสมอาหารได้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะนำตัวแป้งลงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นก็ตั้งหม้อ เสร็จแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นแบบนี้ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ เกลือป่น ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ จะได้ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับตัวน้ำกะทิค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาว ความหวานสามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ ใบเตยมัดก็ใส่ลงไปต้มรวมกัน เสร็จแล้วก็เปิดไฟนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะ แล้วก็คนไปจนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ ในส่วนของน้ำกะทินะคะ ก็จะตกตะกอนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเก็บไว้ในตู้เย็น และช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ สำหรับน้ำกะทินะคะ ถ้าใครไม่มีกะทิกล่องก็สามารถใช้เป็นกะทิคั้นสดได้ค่ะ พอเราต้มกะทิมาได้สักพักน้ำกะทิก็เดือดขอบหม้อแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่สาคูลงไปต้มรวมกันค่ะ ในส่วนของสาคูแนะนำให้พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ พอใส่สาคูลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะต้มต่อจนกว่าน้ำกะทิจะเดือดขอบหม้อขึ้นมาอีกครั้งค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิมาจนเดือดขอบหม้อขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็นำไปพักไว้ให้คลายร้อน จากนั้นค่อยมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำสาคูบัวลอย สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย แป้งมีความนุ่มหนับ น้ำกะทิเข้มข้นอร่อยหอมมันหวานกำลังดี สำหรับท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ ส่วนเม็ดสาคูของเรานะคะ ก็สีสวยกำลังดีเลยค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ